ร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซออกซิเจนได้นะคะ อันดับที่หนึ่งเลยนะ เพราะควันเนี่ยควันเห็นป่ะเขาเขียนตรงควันเนี่ยออกมา ว่ามี ซี โอ สอง ก็คือหมายถึงก๊าซอะไรคะคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ ลองมาดูด้านล่างบ้าง <coughs> ด้านล่าง นี่เขาทำเป็นสามมิตินะเนี่ยเออแบบเออมีแบบดึงได้อะไรต่างๆได้ อย่างอันเนี้ยเขาก็บอกว่าอ่า ถ้าสมมุติไม่ใช้ไฟก็ให้ทำไมคะ ถอดอะไรคะ ถอดปลั๊กออกใช่ไหมคะ ถอดปลั๊กนะ นอกจากนี้เห็นไหมมีม่านเนี่ยมีสมการด้วยเห็นไหม delta Q ส่วน delta T อัตราการส่งผ่านความร้อนเท่ากับ K A delta T ส่วน delta X อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอัตราการถ่ายเทความร้อนนะคะ อัตราการแลกเปลี่ยนความร้อนที่ผนังนะคะ ถ้าเกิดว่าทาผนังด้วยสีอ่อนๆ มีม่านช่วยลดความแตกต่างของอุณหภูมิใช่ไหมมันก็จะ <coughs> ทำให้อัตราการแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยลดลงแอร์มันก็จะทำงานลดลงนะคะ นอกจากนี้ตรงนี้ ก็ยังมีสัญลักษณ์ เคยเห็นสัญลักษณ์อย่างนี้ไหมที่เรียกว่าสัญลักษณ์รีไซเคิล นะคะ เวลานักเรียนไปซื้อพวกขวดน้ำขวดอะไรมาเนี่ย มันก็จะมีสัญลักษณ์เนี่ย พี อี ที หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง เอช ดี พี อี หมายเลขสาม พี วี ซี หมายเลขสี่ แอล ดี พี อี มันก็คือสัญลักษณ์ของพวกพลาสติกที่สามารถนำมาอะไรได้คะ รีไซเคิลได้ก็ให้เรารู้จักเป็นไงคะ แยกขยะ เพราะว่า <coughs> ขยะเหล่านี้ก็จะได้สามารถทำไมคะ นำไปหลอมใหม่ นะคะ เพื่อ เอ่อผลิตเป็นสินค้า นะคะ ออกมาเพื่อจะได้ลดปริมาณทรัพยากรใช่ไหมคะ นอกจากนี้ อ่า ซึ่งอันเนี้ยจริงๆมันเป็นในบ้านเรือน แต่ถามว่าอยู่วิทยาลัยทำได้ไหม อยู่วิทยาลัยทำได้ไหมทำได้เหมือนกัน
ยังครับ ภคินัยเพิ่งเข้าครับ
ครับได้ยินแล้วครูเห็นแล้ว เดี๋ยวครูเช็คชื่อให้นะ ส่วนที่วิไลเราก็จะมีถังขยะสีเหลือง ถังขยะสีเขียวเห็นไหมขยะแห้งขยะเปียกสด ดีขยะเปียกสดเนี่ยพวกเศษอาหารอะไรอาจจะไปเป็นอาหารปลาสวายอาหารสุกรอะไรต่างๆ ได้ ส่วนขยะแห้งนั้น พวกกระดาษอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย มันก็ยังสามารถที่จะทำให้คนที่เขาเก็บของเก่าหรืออะไรเงี้ยไปแยกไปขายได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้องเป็นไง มี recycle bin ที่แบบว่าเออแยกไปเลยเนาะ อันไหนเป็นขวดแก้ว อันไหนเป็นขวดพลาสติก อันไหนเป็นกระดาษนะคะ อ่ะ เห็นไหม นอกจากนี้อ่าดูซิอันนี้ อะไรเนี่ย เออสมมติ อันนี้เขาก็บอกว่าอะไรคะ เออครูก็ไม่เข้าใจเนาะที่เขาเขียนเนี่ยท้ายซอยอันนี้กำลังจะวิ่งไปอันนี้เหมือนแบบไฟไหม้หรืออะไรไม่รู้คืออาจจะแบบว่าตื่นเป็นไง ตื่นสายนะคะไปไปทำงานสายอะไรแบบนั้นนะคะถ้าเกิดตื่นเช้าก็ยังพอมีเวลาที่จะทำไมคะอาจจะเดินไปทำงานขี่จักรยานไปทำงานโลคาร์บอนได้เหมือนกันนี่เป็นตัวอย่างงานที่เอามาให้นักเรียนดูนะคะอ่ะ นอกจากนี้ เออมาดูภาพนี้ อันนี้ก็สายวาดการ์ตูนเลยสายวาดการ์ตูนใช่ไหมคะเห็นไหมประหยัดน้ำไหมเนี่ยสองคนนี้ประหยัดน้ำไหมไม่ประหยัดสาดน้ำเล่นกันอะไรแบบนี้นะคะ เออไก่ย่างการปิ้งย่างนะคะอันนี้ก็บอกให้รู้ว่าเออปิ้งย่างควันอะไรต่างๆเนี่ยมันก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแต่อันนี้มันก็เป็นอาชีพเนาะหรืออย่างนี้ เห็นไหมคะเออ เห็นไหม ขับรถยนต์มาโรงเรียนอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นไงคะเนี่ยเออถ้าไม่ใช้เลิกเรียนแล้วอ่าไฟยังเปิดอยู่เลยออกนอกห้องไปไฟยังเปิดอยู่แบบนี้ไม่ได้ต้องทำไมคะปิดไฟอันนี้วาดสวยนะคะวาดสวยรุ่นพี่เขาก็ทำมาก็ถือว่ามีความสามารถนะคะอ่ะคราวนี้อันนี้เป็นการนำเข้าสู่บทเรียนเนาะที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะอ่ะคราวนี้มาดู นักเรียนยังได้ยินเสียงครูอยู่เนาะ
ได้ยินครับ
เออได้ยินนะคะ <laughs> มาดูหน่วยเรียนที่ห้านะคะมาดูหน่วยเรียนที่ห้าเปิดหนังสือรอครูยังเนี่ย เออมาดูซิก่อนจะเรียนการอนุรักษ์พลังงานมีความหมายตามพรบส่งเสริมและการอนุรักษ์พลังงานว่าอย่างไรอ่ะใครอยากตอบ ข้อนี้ก็คือ การ ผลิตและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดนะคะอ้าวกาไปเลยคอควายอ่าต่อไปข้อสองช่วยครูตอบด้วยนะสาเหตุที่ต้องมีการอนุรักษ์พลังงานนั้นเนื่องมาจากอะไรนักเรียนว่าทำไมเราต้องอนุรักษ์พลังงานคะ ฮัลโหลมีใครอยู่บ้าง <coughs> คำตอบก็คือ ทุกข้อรวมกันเพราะพลังงานสิ้นเปลืองอ่ะมันมีราคาสูงขึ้นแนวโน้มการใช้พลังงานก็เพิ่มอย่างต่อเนื่องนะคะการใช้พลังงานก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย อ่าข้อสาม ตื่นกันยังเนี่ยนักเรียน
แล้วครับ
เออตื่นแล้วช่วยครูตอบหน่อยการอนุรักษ์พลังงานจะเกิดผลสัมฤทธิ์มากที่สุดด้วยวิธีการใดออกกฎหมายบังคับขึ้นราคาเชื้อเพลิงเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทุกประเภทหรือว่างองูสร้างความตระหนักปลูกฝังจิตสำนึกการอนุรักษ์พลังงาน ตอบอะไรคะ
งองู งองู
มีคนขยับทำท่าจะตอบตอบข้ออะไรลูก
งองูครับ
งองูค่ะงองูครับได้ยินเสียงแผ่วมากๆนะงองูถูกต้องสร้างความตระหนักและปลูกฝังจิตสำนึกต่อไปข้อสี่กิจกรรมภาคส่วนใดที่สิ้นเปลืองแล้วก็สูญเสียพลังงานมากที่สุดนักเรียนว่าไฟฟ้าเกษตรกรรมอุตสาหกรรมหรือว่าคมนาคมขนส่ง อันไหนที่แบบมันสูญเสีย คำตอบคือภาคคมนาคมขนส่งนะคะนักเรียนจะเห็นว่าถนนหนทางในประเทศไทยมันเหมือนไม่เพียงพอกับอะไรการสัญจรของคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเทศกาลใช่ไหมคะ ในช่วงที่ยังไม่มีโควิดนะสงกรานต์รถเป็นไงติดไหมแถวนครสวรรค์บ้านเราทุกสี่แยกเลยใช่ไหมลูกนะคะ ถนนวิภาวดีรังสิตในกรุงเทพเนี่ยขาออกนะคะหรือขาออกที่จะไปภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ยรถติดกันมากเพราะฉะนั้นพอรถติดเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามันเหมือนแบบ เผาเชื้อเพลิงไปโดยที่รถมันไม่ได้ขยับไปเลยอ่ะมันก็เลยถือว่ามีการสูญเสียพลังงานมากที่สุดอ่ะข้อห้า ข้อนี้ต้องช่วยครูตอบนะการนำสิ่งของที่ใช้แล้วกลับมาสู่ขบวนการผลิตใหม่เราเรียกว่าอะไรกอไก่ reuse ขอไข่ refill ขอควาย reduce หรือว่างองู recycle
รีไซเคิลครับ
รีไซเคิลครับ
ขอบคุณครับถูก
จอจานครับ
ไม่มีจอจานนะมีแค่งองู นะคะรีไซเคิลเนี่ยเอาสิ่งของที่ใช้แล้วเข้ามาสู่กระบวนการผลิตใหม่เรียกว่ารีไซเคิลแต่ถ้าอย่างเอาแก้วชานมไข่มุกมาล้างให้สะอาดแล้วก็ไปไปใช้แทนกระถางปลูกเพาะชำต้นไม้อย่างนี้เราเรียกว่า reuse นะคะไม่ได้เรียกว่ารีไซเคิลรีไซเคิลต้องเข้าสู่กระบวนการผลิตใหม่นะคะ อ่านภัสเทียนสันเดี๋ยวครูเช็คชื่อให้ทีหลังนะคะคนที่เพิ่งเข้ามานะคะคนที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวครูเช็คชื่อให้ทีหลังเนาะ เลิกปักหมุดก่อนอ่ะ <coughs> ข้อใดเป็นแนวทางในการเอ่อโทษข้อใดคือแนวคิดในการจัดการสิ่งแวดล้อม อ่าตอบอะไร เดา คำตอบคือ สงวนอนุรักษ์พัฒนาแล้วก็ใช้ประโยชน์นะคะตอบข้อกอไก่ อ่าข้อใดเป็นแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนที่สุดอะไรยั่งยืนที่สุด ควบคุมการเพิ่มประชากร ขอไข่ปลูกป่าลดการตัดไม้ทำลายป่าคอควายขึ้นราคาสินค้าและเชื้อเพลิงงองูลงโทษเจ้าพนักงานของรัฐที่ไม่ตามที่ไม่ทำตามแผนการจัดการสิ่งแวดล้อมนักเรียนว่าข้ออะไร ที่จะจัดการสิ่งแวดล้อมได้ยั่งยืนที่สุดอะ
ขอไข่ครับ
อ่าตอบขอไข่ใช่ไหมเกือบถูกนะคะต้องเอ่อตอบข้อ
คอควายครับ
กอไก่นักเรียนควบคุมการเพิ่มจำนวนประชากรอย่างตอนนี้ประชากรน่ะลองดูนะเมื่อก่อนเราไม่คิดว่าสาธารณสุขจะได้ผลรับผลกระทบ พอควบคุมการเพิ่มจำนวนประชากรเนี่ยถ้าเพิ่มไม่ได้นะคะมันจะมีเด็ก ที่เขาเรียกอะไรประชาชนนะที่เข้าไม่ถึงสาธารณสุขเข้าไม่ถึงอาหารเข้าไม่ถึงงานเข้าไม่ถึงการศึกษาพอเขาเข้าไม่ถึงการศึกษาปุ๊บเขาก็จะไปทำไมและทำอะไรโดยรู้เท่าไม่ถึงการเช่นไปตัดไม้ทำลายป่าทำการเกษตรบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแบบนั้นนะคะหรือไปล่าสัตว์เออที่มันช่วยรักษาสมดุลอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนี้เนี่ยพอเพิ่มถ้าประชากรมันเพิ่มขึ้นเห็นไหมตอนเจ็บป่วยเตียงไม่พอใช่ไหมคะนักเรียนแล้วแล้วคนที่บางทีถ้าเขาไม่ได้รับการศึกษาแล้วเขาอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลบางทีอาหารการกินที่เขากินเข้าไปมันอาจจะทำลายหรือทำร้ายตัวเขาไปโดยไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันล้วนแล้วแต่ถ้าสมมุติประชากรมันเพิ่มขึ้นน่ะมันก็จะใช้ทรัพยากรมากขึ้นเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังงานคราวนี้ผลก็ส่งกระทบไปยังสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะจึงต้องตอบกอไก่ควบคุม จำนวนประชากรนะคะข้อแปดนิเวศพัฒนา Eco Development มีแนวคิดในการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างไร คำตอบก็คืออันนี้อาจจะยากหน่อยนะคะตอบ พัฒนาควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ค่ะกอไก่นะคะ อ่าคราวนี้ข้อเก้า ลองเดานะคะอันนี้ช่วยช่วยครูตอบนะคะข้อใดคือกิจกรรมการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับสากล ขอไก่ ไอ เอส โอ เก้าพัน ขอไข่ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน คอควายการเดินรณรงค์ชูป้ายคำขวัญงองูการร่วมกิจกรรมในวันสิ่งแวดล้อมไทย อันไหนถือว่าเป็นระดับสากลคะ
งองูครับ
เพื่อนตอบงองู ถ้าร่วมกิจกรรมในวันสิ่งแวดล้อมไทยถือว่ายังไม่อินเตอร์ใช่ไหมยังไม่ go inter เพราะว่ามัน เพียงในประเทศไทยแต่จริงๆแล้ว ทำแล้วสากลรู้เป็นที่รู้เลยเนี่ยก็คือ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน เพราะมันคือมาตรฐานในการจัดการสิ่งแวดล้อมค่ะอย่าง ไอ เอส โอ เก้าพัน นะมันคือมอกนักเรียนมาตรฐานอุตสาหกรรมผลิตสินค้าได้คุณภาพได้มาตรฐานแต่บางทีอาจจะไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะคือหมายความว่าปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะอะไรอย่างเงี้ยในขบวนการผลิตก็จะต้องมามี ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วเพื่อจะมาควบคุม ลดปริมาณของเสีย ลดควันพิษลดคาร์บอนไดออกไซด์ลงพวกนี้นะคะ อ่าต่อไปข้อสิบวันสิ่งแวดล้อมไทยและวันสิ่งแวดล้อมโลกตรงกับวันที่เท่าไรของทุกปีตามลำดับอ่าเดาสิ เออวันสิ่งแวดล้อมไทยน่าจะเป็นวันไหน อืม เคยร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนไหมวันสิ่งแวดล้อมไทย คำตอบคือ ขอไข่นะคะสี่ธันวาคมและห้ามิถุนายน ก็คือสี่ธันวาคมเนี่ยจะเป็นก่อนหนึ่งวันที่จะถึงวันพ่อแห่งชาตินะคะวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงห่วงใยสิ่งแวดล้อมนะคะทรงคดคิดค้น เกี่ยวกับวิธีการที่จะลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะคะที่ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นเช่นพระองค์ทรงคิดค้นเกี่ยวกับไบโอดีเซลนะจดสิทธิบัตรเลยแล้วก็อะไรอีกอย่างเช่นการผลิตเอทานอลเพื่อเอามาผสมกับน้ำมันเบนซินเพื่อผลิตเป็น อะไรคะน้ำมันแก๊สโซฮอลนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ในหลวงทรง คิดค้นแต่ว่าจริงๆยังมีอีกมากมายนะคะพวกพลังงานทดแทนอะไรต่างๆอ่ะคราวนี้มาดูนะเนื้อหา นะคะการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า energy conservation นะคะมีความหมายตามพรบส่งเสริมและอนุรักษ์พลังงานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ว่าคือการผลิตและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัด นะอนุรักษ์